สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับ Pokemon attacker อีกหนึ่งตัว นั่นก็คือโดราพันช์นั่นเองครับ โดยตัวละครตัวนี้พิเศษตรงระบบ cooldown Unite ที่แปลกกว่าตัวอื่นนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ มาเริ่มกับ emblem ก่อนครับ emblem เนี่ยผมแนะนำใส่เป็น 6 ส้ม 6 ขาวนะครับผมทั้งนี้จะใส่คีหรือไม่ใส่คีก็ได้ครับ เพราะว่าอัตรา cri ของโดราพันช์อยู่ที่ 30%ตอนเลเวล 9 ครับ ถือว่าเยอะมากแล้วจริงๆ แต่จะใส่เพิ่มเข้าไปก็ดีครับ Battle Item ผมแนะนำว่าเป็น X Attack นะครับผมหรือว่าใครมือใหม่จะไปใส่ X Speed หรือ Eject Button ก่อนก็ได้ครับ Held Item ครับ ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะ ก็แนะนำเป็น 2 ผ้าตีไว แล้วก็ใส่ Scope Lens แต่ว่าตัวละครโดราพันต้องยอมรับกันตามตรงว่า damage ค่อนข้างน้อยครับ damage น้อยมากจริงๆ จะใส่ Attack Weight เพื่อเพิ่ม damage ไปด้วยก็ได้ครับ แต่ว่าก็ต้องแลกกับการ dunk ที่ต้อง dunk ให้ได้นะ เอาจริง ๆ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเลยครับ มาเริ่มกับ passive ของโดราพันกันก่อนครับ จริง ๆ แล้ว passive โดราพันถือว่าเข้าใจง่ายมากเลยก็นั่นก็คือเรื่องของระยะเวลาการโดน CC จะน้อยกว่าตัวอื่นนั่นเองครับผม มาต่อกับการชาร์จโจมตีของโดราพันครับผมสำหรับโดราพันนะ การชาร์จโจมตีถือว่าค่อนข้างพิเศษครับ เพราะว่ามันจะไม่ใช่การตี 2 ครั้ง 3 ครั้ง แต่ว่ามันเป็นการ auto attack ครับ เมื่อโจมตีจนเกจเต็มนะ มันจะเป็นการโจมตีแบบ charge attack ซึ่งการโจมตีแบบ charge attack คล้ายๆกาเบียสเลยครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็มีก็คือกาเบียสเนี่ยยังมีดูดเลือดมีอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยเป็นการทำ damage แบบ AOE แค่นั้นเลยครับ แล้วก็เมื่อเราไม่ได้ทำการโจมตีเกิน 3 วินาทีนะ ไอเกจเนี่ยมันจะลดหวบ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 เลยครับ ทีนี้มาต่อกับ move พื้นฐานครับ Astonish ก็ไม่มีอะไรครับทำ damage เป็น AOE มี slow ครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มเกจด้วยถ้ายิงโดนนะ และ Quick Attack ครับ พุ่งแล้วจะตีเร็ว 40% 2 วินาทีครับท่าพื้นฐานถือว่าเข้าใจง่ายครับเลเวล 5 ได้ move ที่ 2 ก่อนครับ และเลเวล 7 ได้ move แรกครับ โดย move ที่ 2 ที่มีทางเลือกระหว่าง Dragon Dance กับ Phantom Force ครับ ส่วน move แรกเป็น Dragon Breath กับ Shadow Ball ครับ เดี๋ยวเริ่มกับสาย Dragon Breath กับ Dragon Dance ก่อนนะ Dragon Breath นะครับผมเมื่อใช้งานนะครับ มันจะเป็นการพ่นไฟแล้วจะติด slow คู่ต่อสู้ที่โดนจะติด slow 30%พร้อมกับการโดนทำ damage อย่างต่อเนื่องครับ และเมื่อศัตรูโดนไฟนะ เกจของเราก็จะขึ้นแบบนี้ด้วยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะสำหรับ Dragon Breath ในการใช้เพื่อเก็บ stack รวมถึงเป็นการ slow คู่ต่อสู้ครับ Dragon Dance เมื่อใช้งานครับ เราต้องกดแล้วก็เล็งทิศทางที่เราจะเลือกก่อนนะ มันเป็นวงบินนั่นเองเรียกว่าเป็นลายบิน แล้วกดแล้วเราก็กดว่าซ้ายหรือขวานะ การกดซ้ายหรือขวาก็คือการที่เราเลือกว่าเราจะบินไปทางซ้ายหรือบินไปทางขวานะครับถ้าเป็นทางซ้ายนะ มันก็จะบินวนแบบวนตามเข็มกับทวนเข็มนั่นเองครับผม โดยการบินเนี่ยมันจะทำการโจมตี auto attack แบบสุ่มเป้านะ แต่ย้ำก่อนว่ามันจะโจมตี Pokemon อีกฝ่ายเป็นหลักนั่นเองครับ ในระหว่างที่บิน Attack Speed เราจะเพิ่มขึ้นถึง 200%เลยครับ และนอกจากนั้นครับตัวละครอย่างโดราพันเนี่ยสามารถทำการ reset cooldown Dragon Breath ได้จากการ จากการใช้ Dragon Dance ครับเดี๋ยวดูนะ cooldown Dragon Breath บินปั๊บมัน reset cooldown ทันทีเลยครับ และระหว่างที่เราใช้ Dragon Dance บินเราสามารถกด Dragon Breath เพื่อพ่นไฟได้ด้วยครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมไม่แนะนำนะ ผมแนะนำว่าให้ยิงแบบปล่อยมันไหลยิงไปเลยจะดีกว่าครับและในระหว่างที่บินเราสามารถยกเลิกการบินได้นะครับแล้วพุ่งไปในทิศทางที่เราเลือกโดยใช้อนาล็อกการเคลื่อนที่ในการควบคุมทิศทางครับเดี๋ยวผมจะกดขึ้นแล้วกดยกเลิกครับผมมันจะพุ่งขึ้นบนครับอย่างที่เห็นนั่นเอง และอีกหนึ่งความสามารถของ Dragon Dance ก็คือ ถ้าเราน็อกศัตรูได้ Dragon Dance จะ reset cooldown ทันที ถ้าเรา assist คู่ต่อสู้ได้นะครับเรา Dragon Dance จะ reset cooldown 50%ครับผม และ Phantom Force ครับ เมื่อใช้งานจะหายตัวครับ และก็จะมีการเก็บ stack ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าเราเข้าใกล้คู่ต่อสู้ครับ มันจะมี mark เตือนคู่ต่อสู้แบบนี้ครับผม เรียกว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ แต่ข้อเสียคือ cooldown นานครับ หลังจากออกจากสถานะหายตัวตัวละครเราจะตีเร็วขึ้น 85%เลยครับ เป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะ ระหว่างหายตัวเนี่ย เราจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยครับผม และถ้าเกิดว่าเราสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับ Phantom Force จะ reset cooldown ทันที และมากกว่านั้นก็คือ ถ้าเราสามารถน็อกศัตรูได้นะครับ เราจะได้รับ buff พิเศษในการเพิ่มพลังโจมตี 6 หน่วยครับ เรียกว่าคล้ายๆ Attack Weight แต่เป็นเวอร์ชันน็อกคู่ต่อสู้นะ โดยมันจะเพิ่มได้สูงสุด 8 stack 6 หน่วย 8 stack ก็ 48 หน่วยนั่นเองครับผม และเมื่อเป็นขั้น plus นะครับผมสำหรับทางด้านของ Phantom Force ครับ มันจะสามารถลด cooldown ของท่า Phantom Force ได้โดยการโจมตีปกติครั้งละ 0.5 วินาทีครับ ลองสังเกต cooldown ค่อยๆ ลดลงนะ แต่ก็อย่างที่เห็นครับ cooldown ท่านี้อยู่ที่ 14 วินาทีเลยถือว่าโคตรนานเลยทีเดียวครับผม มาต่อกับอีกท่าครับ Shadow Ball ครับ เมื่อใช้งานนะครับ เราจะเล็งแล้วก็ยิงบอลออกไป แล้วเราสามารถกดปุ่มเคลื่อนไหวเพื่อกลิ้งหลังจากยิงได้ด้วยนะ แบบนี้นั่นเองครับ โดย mark ในตัวนะครับ จะมี 2 ความสามารถนะ ความสามารถแรกก็คือถ้าเราทำการโจมตีซ้ำไปที่ mark นะครับ มันจะทำการทำ damage เสริมครับ โดยปกติเราจะตี 375 ใช่ไหม แต่พอเราตีปั๊บ 375 มี 111 เด้งครับ แล้วก็ความสามารถที่ 2 ก็คือ เราจะได้เกจชาร์จโจมตีมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ขึ้นมาแค่นี้เท่านั้น แต่เราพอตีปั๊บ ขึ้นมาพรึบเลยครับ เรียกว่าเป็นท่าเพิ่ม damage แล้วเป็นท่าที่เอาไว้ใช้เก็บ stack ได้นั่นเองครับ และถ้ายิงครบ 4 stack มันจะระเบิดครับ แล้วการระเบิดเนี่ยมันจะทำ damage เสริม และตัวละครอย่างโดราพันก็จะได้ฟื้นฟู HP ด้วยครับ ทั้งนี้นะครับโดราพันสามารถผสมสายได้หมดครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ ถนัดแบบไหนเล่นแบบนั้นครับ มาต่อกับ Unite Move อย่าง Drift and Destroy ครับ เมื่อใช้งานครับ มันจะยิงโดราพันจิ๋วนะครับออกจากหัวนะ แล้วก็ไปหา 2 เป้าแบบสุ่มแบบนี้ครับ ถ้าเรายิง 2 ตัวโดนเป้าเดียวกันนะครับ ไอตัวที่ 2 ที่โดนนะ มันจะทำ damage แค่ 30%ของเป้าแรกเท่านั้น แต่เพราะฉะนั้นมันเลยยิง 2 เป้าก่อนถ้ามันเป็นไปได้นะครับผมสำหรับ Unite Move ครับสามารถเก็บได้2 stack ครับ ซึ่งสามารถยิงต่อเนื่องกันได้ โดยระยะเวลา cooldown ของการยิงอยู่ที่ 2 วินาทีครับ ก็คือต้องเบรกก่อน 2 วินะถึงจะยิงต่อได้นั่นเองครับ แล้วก็สำหรับทางด้านของ Unite Move ครับ cooldown จะอยู่ที่ 12 วินาทีต่อ 1 stack นั่นเองครับ ไม่สามารถเร่งให้เร็วกว่านี้ได้นะ ปกติ Unite จะสามารถทำการน็อก Pokemon หรือว่าทำการ dunk อะไรพวกนี้เพื่อทำการเก็บเกจ Unite แต่สำหรับโดราพันช์เนี่ยจะเหมือนปาชาโมก็คือไม่สามารถเร่ง Unite ได้นั่นเองครับสำหรับ Unite ของโดราพันช์นะครับ มันจะทำ damage ตาม HP ที่หายไปด้วยครับ เรียกว่ายิ่งศัตรูเลือดน้อยเท่าไหร่ก็จะยิ่งแรงเท่านั้นครับ จะลองสังเกตว่า damage ที่ค่อนข้างดีดขึ้นเรื่อยๆนะ มันทำ damage 10%ของ HP ที่หายไปนั่นเองครับ ก็เรียกว่าเป็นการยิงแบบสุ่มเป็นท่าที่ค่อนข้างแบบ basic มากค่อนข้างเข้าใจง่ายมากเลย เรียกว่าเป็น Unite ที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นพิเศษนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโดราพันช์ Why now where is my damage? เย่ <laughs> ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า <laughs> ว้าว สุดยอด Yes. โอ้ยนายเอาเฟรมอีกแล้ว นี่ไงโดนรอบนี้นายโดนนะ นี่ ดูดเลือดก่อน บากแท้ชีวิต ตั้งใจจะต่อสแต็กเฉยๆไอ้สวยงามน้อง เอ้ยมันจะโดนโดนนะโดนนะเอาโดนโดนนะอย่างนี้โดนนะอ้า ไอ้ทัดทัดไอ้ทัด สวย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  รู้สึกว่าอินเทยังถึกกว่าอีกนะเนี่ย เฮ้ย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 อ้า ไปแล้ว
Bye, have a great time.
เสียใจด้วยนะ เฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิโอ้โหป๊อตเนี่ยป๊อตเลยป๊อตเลยจริงเฮ้ยอย่าหนีดิอย่าหนีดิโอ้ได้จริงอย่าหนีดิ เอาโดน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  <laughs> ชีพหายแล้วโอ้โห โดนหนึ่งตัว ไหลนะผมบอกก่อนนะไหลนะ เออไหลนะไหลนะ ไหลไม่ถึงเฮ้ยอย่าหนีดิจีโอจีโอเอ้ย ว้า อ้าสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ไอ้เชี่ยสู้ สำหรับโดราพันช์ก็ประมาณนี้ครับ ก็ยอมรับกันตามตรงว่ามันเป็น Pokemon ที่เล่นโคตรยากเลย แล้วก็ไม่ได้เก่งเลยด้วยในสายตาผมนะ คือถามว่ามันเล่นได้ไหม ผมก็ต้องยอมรับว่าก็มีคนที่เขาชำนาญเล่นจนชำนาญนะ แล้วเขาเล่นได้จริงๆ แต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยสำหรับมือใหม่สายไต่แรงเนี่ย ผมบอกตามตรงว่าไม่แนะนำจริงๆครับ เอาไว้รอเขา buff ก่อนละกันนะ เพราะว่าโดราพันธ์ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ แต่ว่าตัวละครที่ชนะทางมันเยอะมากแบบมากไปหน่อยจริงๆครับ ยังไงเดี๋ยวรอดูอนาคตว่าจะมีการ buff หรือเปล่านะครับสำหรับ Pokemon ตัวต่อไปจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวมารอรับชมกันครับ พิมพ์เอาไว้ได้ เดี๋ยวดาริงผมมาเรียกอีกทีนึงนะครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ